สวนมังคุดป้าอรพรรณ สิบเก้า พฤษภาสองห้าหกเจ็ด ผมไม่ได้เข้ามาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เนื่องจากงานยุ่ง ตอนนี้ เงาะก็เริ่มที่จะสุกแดงนะครับผม ส่วนมังคุดก็เริ่มหมดไป ทุเรียนที่รอการฟื้นฟูหลายต้นก็ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม ส่วนโซนนี้เป็นโซนต้นตะเคียนที่พี่ป๊อปปลูกไว้นะครับ มังคุดก็พอมียังเหลือนะครับ แต่มันสุก ไม่สม่ำเสมอ นะครับ เงาะต้นกลางสวนต้นใหญ่นี่ก็ ยังเขียวอยู่นะครับ ยังไม่เต็มที่ ไก่ก็อยู่ด้านหลังนะครับ ไม่ได้เข้ามาดูเป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับ ห่างการดูแลครับ อันนี้ผมยอมรับ โอเคครับผม สวัสดีครับ